ตอนนี้ทำการติดเครื่องสตาร์ท เครื่องยนต์ไว้นะครับ เป็น Volvo เอส หกสิบ สองจุดศูนย์ ที ปี สองพันสิบสาม นะครับ มาดูน้ำมันเกียร์ในระบบนะฮะ ลูกค้าเอารถเข้ามาบอกว่าอยากรับบริการ flushing น้ำมันเกียร์นะฮะ แล้วก็เช็คสเปคของน้ำมันเกียร์ แล้วก็ ทำการตรวจเช็คสีน้ำมันเกียร์ให้นะครับ ก็จะได้แนะนำลูกค้าว่าให้มีการใช้สาร flushing คือชะล้างก่อนเพราะว่าสีน้ำมันเกียร์มันดำมากดำขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันงี้ครับ อันนี้ดูในหลอดแล้วนะฮะว่าแสงมันแทบไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนไหลออกนะครับ นี่ครับสีดำอย่างนี้เลยนะฮะขนาดเปลี่ยนตามระยะนะครับ ไมล์แสนหกเท่านั้นเองนะครับคันนี้รถสิบกว่าปีจะยี่สิบปีนะครับยี่สิบปีพอดีนะฮะ ทึบเลยนะครับ ตอนนี้เราทำการชะล้างระบบเกียร์ก่อนที่ทำการ flushing น้ำมันเกียร์นะครับ เพื่อให้น้ำมันใหม่เข้าไปในระบบ โดยที่ระบบมีความสะอาดนะครับ อัตโนมัติรุ่นนี้เป็นเกียร์แบบ ห้า จังหวะหรือว่า ห้า speed นะครับ เดินหน้า ห้า speed นะฮะ เกียร์ออโต้นะครับ สังเกตนะครับว่าฝั่ง use oil นะฮะ หรือว่าน้ำมันเก่าที่ออกมาจากระบบเกียร์นะครับ เริ่มมีความสสว่างมากขึ้นนะครับ สะอาดขึ้นแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการล้างอย่างนี้ไป สักระยะหนึ่งนะฮะ แล้วก็ให้ความสว่างมันเสมอกัน แล้วเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เต็มระบบ หรือที่เรียกว่า flushing น้ำมันเกียร์นะครับ ตอนนี้เอาน้ำมัน flushing oil เข้าไปในระบบเต็มนะฮะ แล้วเราก็ทำการติดเครื่อง run เกียร์ไว้นะฮะ คือให้เกียร์น้ำมันเกียร์นะฮะเข้าไปในระบบสมองเกียร์นะฮะ แล้วก็ปั่นนะครับ ให้เข้าเกียร์ D ให้ล้อหมุนนะครับ warm น้ำมันไว้นะฮะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะทำการ drain ออกแล้วก็ flushing น้ำมันเกียร์ก็คือการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์เต็มระบบกันนะครับ น้ำมันเกียร์ที่เราใช้ครั้งนี้นะฮะเป็น Volvo นะฮะรถ Volvo นะฮะใช้เป็น Liqui Moly Top Tech พันสองนะฮะ เป็นเกียร์ชนิดไฮดรอลิกนะครับ ใหม่เข้าไปแทนที่น้ำมันเก่าในระบบนะฮะแล้วมีการ drain น้ำมันเก่าออกมานะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนเกียร์ไปด้วยนะครับ เพื่อให้น้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไปแทนที่น้ำมันเกียร์เก่าทั้งในสมองเกียร์นะครับ และ solenoid เกียร์นะครับ เพื่อเป็นการทำความสะอาดสมองเกียร์นะครับ นี่คือเป็นหัวใจสำคัญของการฟอกเกียร์นะครับทำให้เราไม่ต้องยกสมองเกียร์ลงมาล้างทำความสะอาด และเกิดความเสี่ยงเกี่ยวกับสมองเกียร์นั้นนะครับ เกียร์ของเราก็จะสะอาดนี้เลยนะครับ นี่คือน้ำมันเก่าที่ออกมานะครับ จะสังเกตว่าใสแดงแล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราทำการฟลัชชิ่งน้ำมันเกียร์ครบเรียบร้อยแล้วนะฮะเราจะทำการเปิดระบบหมุนวนนะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็ดูนะฮะมีการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ดูน้ำมันเกียร์นะครับ จะหมุนวนทั้งช่องเก่าทั้งช่องใหม่จะไม่มีการแบ่งแยกน้ำมันใหม่น้ำมันเก่าแล้วนะฮะดูสีของน้ำมันเกียร์ทั้งสองช่องนะครับ เห็นไหมครับเป็นสีออกส้มใสเลยนะครับ เห็นไหมฮะปกติน้ำมันเกียร์มันไม่ได้เป็นสีแดงเข้มๆออกคล้ำๆนะฮะอันนั้นคือชุดคลัตช์สึกหรอมาเยอะแล้วนะครับเนี่ยนะครับแรงดันในระบบเกียร์สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการถอดสายน้ำมันเกียร์ออกแล้วก็วัดระดับน้ำมันเกียร์อีกทีหนึ่งนะฮะก่อนเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ ขั้นตอนสำคัญก็คือการวัดระดับน้ำมันเกียร์นะครับจะต้องอยู่ในระดับที่พอดีนะครับไม่ขาดไม่เกินนะครับ